1 2 ไป
ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนี้นะครับกับผม B&S อยากจะนำเสนอร้านขาย ID เกมดีๆ เอามาฝากกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ID FIFA หรือว่าจะเป็น ID เกมของ ROV นะครับผมมีบริการหลังการขายทุก ID เครดิตดีนะครับผมประวัติการซื้อขายยาวนาน สนใจสามารถเข้าไปทักแอดมินฟรินได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ หรือทางเฟซส่วนตัวของแอดมินฟรินนะครับรายละเอียดสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ
3,000 บาทนะครับของซับผมเองนะคุณกิติพันธ์ขอบคุณมากครับที่ฝากเปิดนะ แลกเลยแล้วกันนะครับแลกเป็นโปรโมชั่นก็ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับนะ ยังแลกได้อยู่นะ 3,000 บาทได้600นะครับแล้วก็ อีก300 บาทตรงนี้ก็ได้เพิ่มอีกนะครับ ก็จะได้มาทั้งสิ้น660นะครับ660พวงมาลัย เราก็จะเปิดแบบเดิมนะครับทีละ20ของเงิน M เยอะๆสีชมพูมาก็ดีนะผมจะได้ปลดแอกใน ID นี้สักทีว่าได้ตำนานแล้วสักทีจากตรงเนี้ย 110M ยังน้อยอยู่ มาเยอะๆหน่อย เดี๋ยวนะข้างล่างผมขอดูข้างล่างหน่อยของเขาข้างล่างเขาเปิดไว้อยู่แล้วด้วยนะมีโอกาสได้ไอคอนด้วยครับ มีโอกาสได้ไอคอนสูงอยู่นะครับมา เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะบวก5เท่า30ว่ะ ถือว่ามาถือว่าเอาคุ้มครับคุ้มอยู่อย่างนี้ได้อยู่นะครับเป็นใบรองจากไอคอนใบเดียว ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ 3,000 ได้ 20,000M นี่ไม่เกลือแล้ว เอ้ย 1,000M กับ 300M มา 150M มาในล็อตเดียวกัน คุ้มครับคุ้มคุ้มคุ้ม200ไม่เปิดนะครับไม่คุ้มนะ 1,350 กับ 150 ได้อยู่ โอเคอยู่นะผมว่าคุ้มละเริ่มคุ้มละเริ่มมองเห็นความคุ้มละโอ้โห ไม่น่าชงว่าคุ้มเลยกูรีเฟซเลย ไม่น่าชงว่าคุ้มเลยชงปุ๊บแม่งไอ้ที่อาการอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ ได้อยู่กลางๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เหี้ยเลย เฮ้ย 1,000M มาอีกแล้วว่ะเอาอยู่เอาเรื่องอยู่ 1,000 กับ 150 แววคุ้มมาแต่ไกลครับไอ้นี่ แววคุ้มมันลอยมา โอเคได้อยู่ได้อยู่ มาเปิดตรงนี้ต่อ เปิด11ไป ไม่ใช่ 500M ปักกูว่าแล้ว มาให้กูระทึกอีกแล้ว 1,000M จึงไม่ได้ นะเปิดเลข4สุดท้ายแม่งเลข3ปั้ง ถ้าไม่ได้ไอคอนจะด่าให้ด้วย เปิดเงินก่อนนะ เฮ้ยไม่แน่นะ ลงดีๆหน่อย 2,634 ไม่ถึงว่ะ โอเคได้อยู่ 4,240M 3,000 เฮ้ย 13,124M
Oh no!
เงินเปล่านะ เกิน3เท่าอีกอะ เพราะว่าเติม 4,100 บาทถูกไหม 13,121M โอ้ คุ้มตั้งแต่เงินแล้วอะ บวก5เท่า30มาของคุ้มหน่อย โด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 อองลีอองลีกุลิตกุลิต5ใบแรกอะไรก็ได้1 2ไปไฟกระพริบ ไฟกระพริบพอดีอ้าวเฮียกดไม่โดน หลังไม่ดีเลย ทำไมไฟกระพริบก่อน ไฟกระพริบ ไป เบอร์9สูตรไฟกระพริบ 10,000M คุ้มแล้ว ไม่ว่าตำนานจะได้ตัวอะไร อาก้าก็มาให้คุณแล้ว มือทองคือมือทองเอาคือเอา เอาทุกวัน มาถึงเวลาสำคัญแล้วไอคอน ช่วยกัน report จะ report ทำไมอ่ะ บาจะมาไหมอุ้ยถ้านักบามาอีกตัวนึงนี่โคตร peak เลยนะ ไฟกระพริบแล้วเปิดเลย1 2ไป ฟ้าอีกแล้วไอ้เหี้ย ไม่ครบไอ้สัตว์โอ้กูร้อนเลย ดีนะเหี้ยได้โรนลโดมาก่อน ใครแช่งฟรีแมนวะ เหี้ย กูตายแป๊บ ดีนะที่มันคุ้มกับโดอาก้าไปแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยน้ำตาจะไหล แม่งกูทุบโต๊ะรอเลยโอ้โห โว้ย